สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวาในห้องเรียนปฐมวัยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ รัชกาลที่สิบมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยอย่างสังเขปค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระราชสมภพหมายถึงวันเกิดของในหลวงนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ พระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ บรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ตาพระปรมาภิไธยเลขสิบ ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึง พระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่สิบ ตัวย่อ วปร ย่อมาจากวชิราลงกรณบรมราชาธิราช ว สีขาวนวลแสดงถึงวันพระราชสมภพ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะคะ ป สีเหลืองแสดงถึงวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ร สีฟ้า แสดงถึงวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าค่ะ ดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบคือดอกรวงผึ้งค่ะ รวงผึ้งต้นไม้มงคลอันทรงคุณค่าและมีเกียรติที่ถูกยกให้เป็นพันไม้ประจำพระองค์ เนื่องจากผลิดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ซึ่งตรงกับเดือนเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งยังตรงกับสีประจำวันพระราชสมภพ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อีกด้วยค่ะ พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของความวิริยะอุตสาหะ พระองค์มีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร ด้านการบิน และด้านกีฬา นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นพระผู้ปลูกจิตสำนึกในการทำความดี โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากมายนะคะ เช่น พระราชกรณียกิจด้านการทหารและการบิน ด้านกีฬา ด้านการศึกษา ด้านเกษตรกรรม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และด้านสังคมสงเคราะห์เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่เท่าไหร่ พระราชสมภพก็คือวันเกิดของในหลวงนั่นเองนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ในหลวงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ เอ๊ะ เด็กๆยังจำได้อีกไหมคะว่าดอกไม้ประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่สิบคือดอกอะไร ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้ประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่สิบคือดอกรวงผึ้งนั่นเองนะคะ และดอกรวงผึ้งมีสีเหลืองซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่สิบคือวันจันทร์นั่นเองนะคะ และดอกรวงผึ้งก็ยังออกดอกในเดือนกรกฎาคมอีกด้วยนะคะ กิจกรรมสนุกๆวันนี้ให้เด็กๆถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอกิจกรรมที่เด็กๆทำความดีเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ เช่นเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการกวาดบ้านถูบ้านล้างจานรดน้ำต้นไม้หรือกิจกรรมอื่นๆนะคะ แล้วส่งมาบอกคุณครูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ